อ่าเราต้องมีความรักให้กันมากๆในยามที่มันมีโรคระบาดแบบนี้เราต้องรักกันมากเลยค่ะ รักกันแล้วก็เข้าใจกันให้มาก เราก็ต้องทำตามแล้วเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นภาระของสังคมเราก็จะต้องกลายเป็นภาระของหมอแล้วก็พยาบาลซึ่ง เขามีงานที่ล้นมือแล้วเราเห็นเลยว่าเขาเหนื่อยมากกว่าเราหลายร้อยพันเท่าเพราะว่าเขาต้องทำหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแลประชาชนทุกคนที่เจ็บป่วยเพราะโรคระบาดโควิดนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อพี่ตาค่ะชื่อจริงชื่อบุญตาศรีโสภานะคะเป็นคน ประจวบคีรีขันธ์ก็คือเกิดที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เติบโตที่กรุงเทพมหานครค่ะอ่ะแล้วก็ได้ย้ายถิ่นมาอยู่ที่อุดรธานีเมื่อ อ่าปีหกสองค่ะก็คือก่อนโควิดนิดนึงนะคะก็ได้ย้ายมาทำเกษตรที่นี่ค่ะ แรงบันดาลใจเรื่องการทำเกษตรเนี่ยมันมีความ ความทรงจำที่ดีถึงแม่ค่ะ ว่า ครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเคยเป็นเด็กที่บ้านยากจน ไม่มีที่ทำกินเราจะต้องหาอยู่หากินเองโดยแม่เนี่ยเป็นคนพาหาไม่ว่าจะเป็นหาดอก หน่อไม้ในเขา หาปูหาปลาในคลองอ่ะ แล้วก็คือช้อนกุ้งทำเกษตรก็คือปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพริก อ่ะปลูกมันสำปะหลังปลูกสับปะรดคือ มันเป็นอาชีพในวัยเด็กของของแม่พี่ตาค่ะที่เราซึมซับ ความเป็นเด็กแล้วเรามีความรู้สึกว่า เราชอบแบบนี้แต่ว่าพอ โตมาก็คือจบป หก เราก็ต้องมาทำงานที่กรุงเทพเพราะว่าบ้านเรายากจนเนาะอ่ะ เราก็เลยไม่ได้สัมผัสชีวิตแบบนั้นจนเราทำงานมาจนถึงอายุสี่สิบ กว่า อ่ะสี่สิบหกก็ได้ อ่ะมาเห็นที่แปลงนี้ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อแต่ว่า เป็นเพราะว่าเราต้องเกษียณตัวเองก่อนเพื่อที่จะดูแลพ่อพี่ตาเป็นลูกคนสุดท้องค่ะ พี่ๆเนี่ยเขาก็ดูแลพ่อดูแลอะไรแบบว่ามาเยอะแล้วอ่าก็เลยเป็นในส่วนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยพร้อมสุด ที่จะดูแลพ่อก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ แล้วก็มาดูแลคุณพ่อที่อายุเก้าสิบสามแล้วก็มาทำเกษตร ค่ะ รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ลงมือทำไม่ว่าเราจะเป็นการขุดดินถอนหญ้ารดน้ำต้นไม้ทำ สิ่งประดิษฐ์อะไรต่างๆที่ให้ในบ้านไร่เราหรือว่าในสวนเราเนี่ยสวยงาม ปลูกพืชผักแล้วออกดอกออกผลให้เราได้เห็นมันเป็นอาหารตาก่อนที่เราได้เห็นปลูกได้ดอกไม้ได้เห็นถึงความสวยงามปลูกผักอ่ะได้เห็นถึงการเติบโตเห็นใบ ที่ขึ้นมาสวยงามบ้างไม่สวยงามบ้างมีหนอนกินบ้างแทะเล็มอะไรบ้างแต่มีความรู้สึกว่า เมื่อเราได้กินเนี่ย รู้สึกแบบโอ้โห มันเป็นอาหารที่วิเศษที่มันมาจากสองมือเราที่เราได้ทำ สวมหน้ากากเข้าหากันจริงๆก็คือหน้ากากแบบนี้ที่เราจะต้องสวมเข้าหากันโดยที่เราไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ใกล้ๆกันไม่ได้ก็ต้องเว้นระยะห่าง เคยกอดกันกับคนที่เรารักแล้วคนที่เราคิดถึงก็ไม่สามารถกอดได้พี่น้องจะเดินทางมาหากันข้ามจังหวัดก็ไม่สามารถเดินทางข้ามจังหวัดมาได้ให้เราคิดถึงกันแค่ไหนให้เรารักกันมากแค่ไหน โควิดก็ทำให้เราห่างกัน โดยไม่มีข้อแม้เพราะว่ามันเป็นกฎกติกามารยาททางสังคม จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตอยู่ให้มันมีความสุข ยิ้มให้กับธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรเราก็ทำทำตามหน้าที่แล้วก็ พยายามทำที่ดีที่สุดให้เราแล้วก็ ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น อันนี้เป็นสิ่งที่ทำที่สำคัญแล้วก็คิดว่า มันเป็นพลังที่ที่ที่ทำได้ ณถึงวันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะ เดินต่อไปได้ผ่านอุปสรรคหรือว่าโรคระบาดเนี้ยสักวันหนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนโรคไข้หวัดปกติธรรมดาทั่วไป ซึ่งทุกคนเป็นได้ก็หายได้ เรามีวัคซีนก็คือป้องกันได้ความรุนแรงลดลงอะไรเงี้ยแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องต้องอยู่กับโควิดให้ได้อีกหน่อยมันก็จะเป็นโรคธรรมดาค่ะมันก็ไม่ได้เป็นโรคร้ายอย่างทุกวันนี้ที่เราคิดเพียงแต่ว่า เราต้องเข้าสู่กระบวนการที่จะต้องได้รับวัคซีนหรือว่าการรักษาทางการแพทย์ที่ถูกต้องค่ะ เราต้องต่อสู้เพราะพรุ่งนี้มันก็ต้องผ่านไปให้คิดถึงคนที่ให้โอกาสเรา ได้มายืนอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในหัวใจเรามากแล้วเป็นพลังให้เราได้มากในการที่เราจะต่อสู้แล้วก็เราก็จะต้องดำเนินชีวิตของเราต่อๆไปจน ลมหายใจสุดท้ายของเราจะมาถึง